สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมาทำคลิปสรุปเลขเด่นเลขดังนะครับ ทุกสำนักที่ผมหามานะครับผมเนาะ ในช่องผมนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ครับ 14 แล้วครับผมเนาะ พรุ่งนี้ 15 16 แล้วนะครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะ เจ้าแรกครับ ของพี่ทอพารวยนะครับ พี่ทอพารวย 91 ล่างตรงๆ ครับผมเนาะ แต่ว่าเอาล่างไปก่อนนะครับ ชุดบนรอก่อนนะครับ ล่างเด่นที่ 9 ครับ 95 96 97 90 94 ครับ กันเบิ้ล 44 99 ครับ เน้นที่ 90 ล่างนะครับ ของพี่ทอพารวยนะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามมากครับผมเนาะ 4 งวดหลังสุดนะครับ จับคู่เข้ามา 3 งวดนะครับ ต่อมาครับ เลขล็อกจาก กทม. บนอย่างเดียวครับ งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะ ให้ 46 เข้าบนตรงๆ นะครับ งวดนี้ครับ บนเด่นที่ 8 ครับ 82 85 ครับ 82 85 นะครับ ต่อมาครับ เลขล็อกจาก กทม. ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว งวดนี้ให้มาครับ ให้ 1 ครับ ให้ 1 เดี๋ยวดูก่อนสิ ให้ 1 นะครับ 14 16 นะครับ 14 16 นะครับ ต่อมาครับ ของแม่สระบุรีก่อนดีกว่าครับผมเนาะ นี่ครับ งวดที่แล้วก็ให้มา 46 ครับผมเนาะ เม็ดเดียวแข็งๆ ครับ บนครับ งวดนี้นะครับ 4004 นะครับ บนเม็ดเดียวครับ ส่วนล่างครับผมเนาะ ให้มา 6 คู่ครับ แต่ว่ามื้ออื่นนี้ครับผมเนาะ วันที่ 15 ครับ จะโทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ จะเดินทางไปหาปู่ 40 นะครับ พรุ่งนี้นะครับ ปู่ให้ 91 บนออก 91 ล่าง ให้ 46 ล่างออก 46 บนครับผมเนาะ ปู่ 40 ครับ แม่สระบุรี รอก่อนนะครับ พรุ่งนี้นะครับจะโทรหานะครับผมเนาะ มื้อเช้านี้ FC ระยองโทรมาครับผมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับผมเนาะ ก็ขอให้ FC ระยองก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อครับผมเนาะ มื้อเช้านี้ก็ได้โอนเงินให้เพิ่น 5,000 บาทครับผมเนาะ เงินส่วนตัวผมเองครับ ก็ขอให้หายวันหายคืนเด้อครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่นครับผมเนาะ บ่ให้ผมมาสองงวดติดต่อกันแล้ว เพราะว่าผมโทรไปเพิ่นก็บ่รับสาย เพิ่นว่าเพิ่นบ่สบายครับผมเนาะ ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่นะครับผมเนาะ FC ระยองนะครับ งวดก่อนนะครับที่ว่าออก 52 เพิ่นก็ให้ 52 ครับผมเนาะ แต่ว่างวดออก 392 แล้วก็ 246 บ่ได้ให้มาครับผมเนาะ มาครับผม มาดูเจ้าต่อไปดีกว่าครับ ของผมเองครับ หลัก 10 บนครับ 0 กับ 1 หลักหน่วยครับ 7 8 9 ครับ บนครับ 07 08 09 17 18 19 ครับ ล่างครับ 7 กับ 8 นะครับ หลัก 10 ครับ หลักหน่วย 1 2 3 ครับ ล่างครับ 7 1 7 2 7 3 8 1 8 2 8 3 ครับ งวดที่แล้วนี่ผมฟันธงกันที่ 4 6 ครับผมเนาะ ล่างแต่ว่าขึ้นบนนะครับ หมู่บ้านนี้ผมได้เดินทางไปที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาครับผมเนาะ ไปเสี่ยงซิมซีเบิงครับผม เมื่อวานครับผม ลองเสี่ยงซิมซีเบิง ครั้งแรกได้ 14 ครั้งที่ 2 ก็ได้ 14 นะครับ ชุดฟันธงของผมนะครับ บนครับ เด่นที่ 0 ครับ 07 เม็ดเดียวครับ ล่างเด่นที่ 8 ครับ 81 ตัวเดียวนะครับ ต่อมาครับของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับผมเนาะ ได้ 6 ครับ 5 6 8 ครับผมเนาะ งวดที่แล้วก็ให้ ไปดูก่อนนะครับ ของพี่ต่ายเข้านะครับ งวดที่แล้วนะครับ เข้าที่ 46 นะครับ ไหนเอ่ยเนาะ หาก่อนนะครับ หาก่อน ของเก่า ของพี่ต่ายนะครับ นี่ครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลครับเนาะ 46 ตรงๆ ครับ ส่วนเลขหลวงตานะครับผมเนาะ รอก่อนนะครับ บนเด่นที่ 6 ครับ 5 6 8 5 6 6 8 5 8 ครับ ล่างเด่นที่ 4 ครับ 4 3 4 5 ครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ สรุปเลขเด่นเลขดังนะครับ ต่อมาครับเลขวิ่งสงขลาครับ บนเด่นที่ 7 ล่างเด่นที่ 5 ครับ บนครับ 507 ตัดได้ทั้ง 2 ตัวครับ 50 07 57 ครับ เน้นที่ 507 แล้วก็ 07 นะครับ ล่าง 53 51 ครับ เลขลับสงขลาครับผมเนาะ บนเด่นที่ 7 ครับ 4 7 5 0 7 9 7 5 7 9 ครับ เน้นที่ 475 แล้วก็ 75 นะครับ ล่างครับเด่นที่ 1 ครับ 1415 ครับ ล่าสุดนะครับผมเนาะ เลขวิ่งสงขลาหรือว่าเลขจากสงขลาครับผมเนาะ เห็นไหมเม็ดเดียวครับ 7557 เม็ดเดียวเน้นๆ นะครับ แม่สารคามครับ หลัก 10 ล่างครับเนาะ หลัก 10 ล่างเดินดีครับ นี่ครับ งวดนี้ให้มา 6 เม็ดเดียวครับ ล่างให้ 6 ให้ 61 ตัวเดียวเน้นๆ นะครับ ส่วนชุดเต็มของแม่สารคามครับ บนครับเด่นที่ 0 ครับ 740 0440 ล่างเด่นที่ 6 ครับ 6961 นะครับ ต่อมาครับเลขวิ่งนครปฐมครับ บน ล่างนะครับเด่นบนล่างครับเด่นที่7ครับ73 79ครับ ต่อมาครับเลขของเพื่อน ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับบนนะครับเด่นที่9ครับ94เม็ดเดียวครับ ของอาจารย์ตีครับเนาะไม่ใช่ครับของพี่ชายอาจารย์ตีครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเข้ามาแล้ว8งวดนะครับ นี่ครับงวดนี้นะครับให้7นะครับ จับคู่ให้เม็ดเดียวครับ97ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ต่อมาครับของอาจารย์ตีครับบนเด่นที่3ครับหลักร้อยเด่น7รอง5ครับ730 3003แล้วก็73ครับเลขฝันครับ681นะครับ ชุดล่างครับของ อาจารย์ตีครับล่างเด่นที่1กับ7ครับเลขติด4กับ3ครับ41 47 31 37เน้นที่41 47ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับเด่นที่8นะครับเม็ดเดียวครับ ชุดเต็มครับบนเด่นที่2 2 5 2 8 2 9ล่างเด่นที่1ครับ1 4 1 5 1 8ครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ ชุด3ตัวนะครับ6 2 8ครับผมเนาะบนเด่นที่2 2 8แล้วก็6 2 8ครับล่างเด่นที่1ครับ1 4นะครับ ปู่วัดป่าครับปู่วัดป่า6 9 7 5 2 0ล่าง63นะครับ ของปู่เกต2ครับบนเด่นที่9รอง0ครับ9 9 7 2 0 7 1 0 2 2 0 6 0 2 0 7 9 7 9 8เน้นที่97บนนะครับ997ครับล่างเด่นที่5รอง6ครับ5 6 5 7 5 8 5 9เด่นที่58ล่างครับ ต่อมาครับของหนุ่มลำปาวนะครับงวดที่แล้วก็เข้าที่4664บนนะครับ เด่นบนล่างครับเด่นที่9กับ0ครับบน เน้นที่9ครับ93 97 59 89เน้นที่97บนนะครับล่างครับเด่นที่0ครับ60 20 01แล้วก็08นะครับเน้นที่01ล่างครับ หนุ่มลำปาวนะครับ ปู38ครับ บนเม็ดเดียวครับ5 7 8เด่นที่7ครับล่างเด่นที่9ครับ95ตัวเดียวเน้นๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตามโค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องนะครับ งวดที่แล้วนี่ปูก็ให้ที่19ครับเนาะ19ล่างครับเลขออก91ครับ เลขวิ่งที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับมี3มี4มี9มี0ครับ เด่นที่3กับ4ครับ30 39 40 49ครับ สูตรเดินดีครับ901ครับเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ4กับ6ครับเลขวิ่งลูกสาวปู่38ครับ5กับ6นะครับ FC อุตรดิตถ์ครับผมเนาะเด่นบนล่างเด่นที่5กับ7ครับผมเนาะ เน้น5ครับ57 59 55 50 51 56ครับผมเนาะเน้นที่57 59 51ครับหลักร้อยเด่น4รอง1ครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับ เด่นบนล่างครับเด่นที่1ไม่ใช่เด่นที่7กับ8ครับงวดที่แล้วเด่นที่1กับ4มาทั้ง2ตัวนะครับงวดนี้เด่นที่7กับ8ครับ78 70 72 80 82 85ครับ708 782 877ครับ พี่หนึ่งคาแคร์นะครับ ต่อมาครับของ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับบนอย่างเดียวครับบนเด่นที่8กับ9ครับ82 92 83 93ครับ ของป้านีครับมี6มี7มี9มี0มี3มี4นะครับ FC นครพนมครับเด่นที่7 7 5เม็ดเดียวครับ แม่ใจดีกทมนะครับ เด่นบนล่างครับเด่นที่6กับ5ครับ6 1 6 2 6 9 5 1 5 2 5 6ครับหลักร้อย103ครับเด่นที่0ครับ บนเม็ดเดียวครับ0 6 2เด่นที่6ครับล่างเด่นที่5 5 1นะครับ แม่ใจดีกทมนะครับ ต่อมาครับพี่กทมครับผมเนาะบนเด่นที่0รอง5ครับ904 452 309 459ครับล่าง3กับ7ครับ57 53 67 63ครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวของพี่กทมนะครับ บนครับเด่นที่0ครับ904ครับล่างเด่นที่7ครับ57นะครับเลขทูบครับ200ครับ FC โคราชครับบนครับเด่นที่3ครับ30 37 38 39ครับ ชุดล่างครับ FC โคราชครับเด่นที่1ครับ14 15 16 17เน้นที่17ล่างครับ ชุดบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับบนเด่นที่3ครับ37เม็ดเดียวครับล่างเด่นที่1ครับ17ตัวเดียวนะครับ FC โคราชครับ ลุงปากช่องครับ บนตัวเดียวครับ8ครับ83 85ครับ ต่อมาครับต่อมา ลุงปากช่องครับ ล่างครับเด่นที่5ครับ57 58นะครับอุทิแล้วนี่ลุงให้ที่46ล่างแต่ว่า4ออก46บนนะครับ FC เลยครับผมเนาะ นี่ครับผม อุทิแล้วให้เก่ามากครับผมเนาะ ออก91ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้วิ่งล่างตัวเดียวของ FC เลยครับให้1ครับจับคู่ครับ17 18นะครับ ส่วนชุดบนนะครับของ FC เลยครับบนเด่นที่4ครับ41 43ครับ FC ภูเก็ตนะครับบนเด่นที่0กับ1นะครับ0กับ1 0 6 0 7 1 6 1 7ครับ ล่างหลักหน่วย7กับ8นะครับ7กับ8จับคู่ให้นะครับ7 5 7 5 8 9 7 9 8นะครับ FC ภูเก็ตนะครับผมเนาะบนเม็ดเดียวครับที่17ล่างเม็ดเดียวครับ57นะครับ FC ระยองครับบนเด่นที่3ครับ938 735 3835ครับล่างเด่นที่7ครับ75 79นะครับ ของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะชุด3ตัวครับมี849 949ครับ แล้วก็4คู่ มหัศจรรย์ของอาจารย์ต้อยนะครับมี3มี4มี9มี0ครับ934 340นะครับแล้วก็3440 3909ครับแคปหน้าจอนะครับ อ่ะโอเคครับผมเนาะ โอเคนะครับโอเค ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้นะครับไปเร็วมาเร็วนะครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ